สวัสดีครับ เมื่อสักครู่นี้ คนรักเมียจากนพพรมิวสิกนะฮะได้บรรยายเกี่ยวกับ การทำสายไฟนะครับ ตอนนี้เราก็ใช้สาย cable tie นะรัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ยันก็มาติด ตรงหัวนอนแล้วนะครับ แล้วก็ หิ้งบูชา ก็มาอยู่ตรงที่เหมาะสมนะครับ สายไฟก็รัดให้อยู่เหนือหัวสูงขึ้นนะตามที่เมียต้องการนะครับ นี่นะครับ แก้วบูชาเขานะครับประตูนี่นะฮะประตูจะเป็นหลังบ้านนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ มารายงานสถานการณ์ให้ทราบนะครับ ว่าเรียบร้อยแล้วนะครับ คลิปวิดีโอนี้คนรักเมียครับ ตามสั่งครับ